จะมาผูกแขนล่วงหน้าเหมือนกันแต่ว่าครูโรมบุรพานะคะชวนไปงานแต่งอยู่ จะไปอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็รอดูว่า พี่จะว่างไหมเพราะว่าพี่ทำงานประจำค่ะอันนี้ก็ น้องแอนก่อนละกันนะคะเพราะว่า บอสบอยศิริชัยอยู่ข้างบนค่ะก็เป็น ตัวแทนนะคะช่องสาวสีเมืองเลยค่ะแล้วก็ ตัณหาพาล้อแล้วก็แม่แสงลำโพงซ้ายแล้วก็อีกหลายๆเพจหลายๆช่องที่ไม่ได้มาวันนี้เขาก็ฝากมาค่ะพี่น้องมาสัมภาษณ์น้องแอนก่อนแต่งงานค่ะ
โจ้ดีไซน์
คำถามแรกจะขอถามเลยนะคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ เอาง่ายๆก็ไม่ได้คิดว่าจะได้แต่งงานเอาง่ายๆเลย เพราะว่าเคยคิดไว้3
เอา
ปีที่แล้วเคยคิดไว้ว่าอยากแต่ง
ค่ะ
แต่มันเหมือนกับ พอเราโตขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะแบบ เหมือนน่าจะไม่เหมือนมั้งน่าจะไม่น่าจะได้แต่งอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้คิด จนเนี่ยแหละค่ะ จนมาคบกับพี่บอยนี่แหละ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันเราก็ต้องทำให้มันตามทำให้ถูกต้องทำให้ตาม ทำตามขนบธรรมเนียมโอ้จะเสียงเพลง
ใช่
ขนบธรรมเนียมประเพณี
ใช
เสียงเพลงมันดั
่
ไทย
งค่ะ
ใช่แล้วทีนี้ก็ ผู้ใหญ่จะได้สบายใจแล้วก็อีกอย่างคือมัน เรื่องของเรามันเกิดมาจากแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเหมือนกับอยากจะทำให้กับแฟนคลับเขาได้เห็น
ค่ะ
ว่ามีนะแต่งงานกันแล้วคือสมหวังแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อีกอย่างแฟนคลับค่ะบอกว่าคู่ AB นะคะไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะพี่น้องตั้งแต่จิ้นกันจนเป็นคู่จริงนะคะตอนนี้ก็จะได้แต่งงาน
ใช
ไม่ผิดหวังจริงๆเพราะว่าติดตามมาตั้งแต่เป็นคู่จิ้นค่ะแล้วก็
่ ใช่ก็คือ
มาทำข่าวกันมาตลอด
ใช่ เพราะว่าเราเอาชีวิตจริงมาคุยกันนะคะแบบว่าอย่างแอนตอนที่ยังไม่ได้มาอยู่กับพี่บอยก็จะเป็นตรงๆเปิดเผยอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเจอกับ คนจริงเหมือนกันพี่บอยเองก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไร ปิดบังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเอาเรื่องจริงเอาชีวิตจริงมาคุย ก็คือ จะบอกว่ายังไงล่ะมันก็เป็นไปตาม เวลาเนาะ
ค่ะ
ได้เจอกันได้มาอยู่ด้วยกันตั้งแต่ใช่
เอาเรียกว่าเวลาที่เหมาะสมเพราะ
ใช่ลูกใช่ใช่
ใช่
ว่าบอสบอยก็แอบชอบน้องแอนมานานแล้วนะคะพี่น้องแต่ว่าไม่มีจังหวะเวลาที่เหมาะสม แล้วอีกอย่างเวลาที่เหมาะสมก็มาถึงแล้วเนาะแต่ว่ากับมีแฟนคลับหลายท่านหลายคนค่ะว่าสงสัยว่าเป็นหยังฟาวแต่ง ท้องหรือเปล่า
แท้ๆเลยไม่มียังไม่มีค่ะก็คือ
ค่ะ
คิดอยู่ว่าเอ๊ะแบบเป็นอย่างที่ต้องฝ่าวแต่งขึ้นที่แรกอะเลิกวันที่29เนี้ยคือเป็นเลิกของผู้ใหญ่มาคุยกัน ไม่ใช่เป็นเลิกมั่นหรือใดๆเลยแต่ว่าทีแรกพอผู้ใหญ่มาคุยกันปุ๊บผู้นั้นผู้นี้กับผู้จักผู้นั้นผู้นี้ก็อยากมาผูกแขนรักๆกับญาตินี่แหละญาติทั้งแอนทั้งญาติของพี่บอยด้วยก็คือเยอะก็เลยย้ายไปจัดสถานที่โรงแรมหนึ่งจองสถานที่ไว้แล้วก็ประมาณ โต๊ะจีนประมาณ 20 โต๊ะประมาณนี้อันนี้แต่ญาติๆกัน
เล็กๆ
ใช่วันนี้เลยได้มีโอกาสไปเจอผู้ใหญ่ ไปถ่ายงาน
สงกรานต์
ของจังหวัดใช่แล้วผู้ใหญ่ท่านก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวแต่งวันไหนเชิญด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมาคุยกันว่า เอ๊ะหรือว่าเราจะจัดงานแต่งเลย เพราะว่าเราจะได้เชิญผู้ใหญ่ครั้งเดียวตอนเนี้ยคือผู้ใหญ่อะเอ็นท่านเอ็นดูแล้วก็คือแบบติดตามข่าวอยู่ใช่เราก็เลยแบบคิดว่าถ้าเราจะเชิญ
ท่านเป็นแฟนคลับ ท่านเป็นแฟนคลับน้องแอน
อย่าเพิ่งมานะคะงานมั่นจะสิกับพ่อแมนเนาะเขาก็เลยแบบว่า
ค่ะ คือมันบ่คือ
เขาอันนี้ว่าเรื่องจริง
ค่ะ
แมนลูกแมน
อันนี้ก็คือคุยกันบนรถนะวันนั้นเลย แล้วก็เลยบอกว่าถ้างั้นแต่งเลยไหมจะได้จบจบจะได้แบบเสร็จเลยครั้งเดียวผู้ใหญ่ก็ได้เชิญครั้งเดียว
ค่ะ
นั่นแหละค่ะนี่คือที่มาของงานแต่ง ก็คือเฮามันเหมือนแบบ คือเรา อยู่ด้วยกันน่ะ คือมัน
เป็นทุกอย่างให้กันแล้วเนาะ
เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าการแบบมากกว่าการจัดงานนะ เอาจริง ๆ แล้วแต่ว่างานแต่งเนี่ยที่เราทำมันก็เป็นการแบบบอกกล่าวให้กับทุกๆคนได้รู้ว่า เออเนี่ยเราเป็นฝั่งเป็นฝานะ เราอายุเราแบบขนาดนี้แล้วเราพร้อมที่จะออกมาเป็นครอบครัวแล้ว แล้วก็มันเป็นเรื่องปกติของ ไม่ว่าคนจะทำอาชีพอะไรอ่ะ อย่างแอนคือเป็นศิลปิน สักวันหนึ่งเราก็อายุพอถึงวัยอันควรแล้วก็ต้องมีครอบครัวเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่
ซึ่งอันนี้มันก็เราก็ เหมือนทำให้คนหลาย ๆ คนได้เห็นด้วย เออว่าเราเองก็อยากจะชัดเจนนะ อีกอย่างเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันให้เกียรติแอนด้วยให้เกียรติพี่บอยด้วย
ให้เกียรติพ่อแม่ด้วย
ใช่แล้วที่สำคัญคือให้เกียรติญาติของเราด้วยทั้งสองฝ่าย
ใช่ อ่า
นั่นแหละค่ะ ก็คือ
อ่า
เอาจริง ๆ อ่ะ
แต่ว่ากระแสก็เลยนี่ค่ะ
มัน
แต่ว่ากระแสที่ว่าท้องก่อนแท้นี่
อาถาเทียมแทบเท่าคณะยากอง
บ่มีไผว่า บ่มีไผว่าให้เลย
องค์ชายองชาเทียบคือ
มีแต่คนยินดีและส่งเสริมค่ะเพราะว่าเขารอผูกแขนน้องโรเล็กอยู่นะคะ
ผมอยู่ในเรื่อง ลูกเจ้าเมืองผู้สูงสันบารมีลือกัน